สวัสดีครับ ผมเซลเบียร์คูโบต้า คูโบต้าเจริญชัย อุบลราชธานี โปรโมชั่นดีๆ เซลเบียร์มีให้ตลอดครับ วันนี้เราอยู่กับรถแทรกเตอร์ เจ้า L5228 รถแทรกเตอร์ที่ไม่ได้มีแค่แรง แต่ยังคุ้มค่าด้วยการรับประกัน และการบริการหลังการขาย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับไปรถแทรกเตอร์ L5228 รับประกันคุณภาพ 2 ปี หรือ 1,500 ชั่วโมง แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน และยังดูแลคุณลูกค้าไปอีก 5 ปี พร้อมบริการตรวจเช็คฟรี 11 ครั้ง แล้วไปดูกันว่าแพ็กเกจ 5 ปีของเรามีอะไรให้ลูกค้าบ้าง ใช่ครับ ปีที่ 1 นะครับ ฟรีค่ารถช่างบริการ ฟรีค่าแรงช่างบริการ ยังคุ้มอีกด้วย ฟรีค่าอะไหล่ชุดบำรุงรักษา ปีที่ 1 นะครับ ปีที่ 2 ฟรีค่าเดินทางช่าง หรือว่าฟรีค่ารถช่างนะครับ ฟรีค่าแรงช่างบริการ ยังได้ส่วนลดอะไหล่สูงสุดถึง 20% อย่างนี้ถือว่าคุ้มค่าไหมครับ ส่วนปีที่ 3 ถึงปีที่ 5 นะครับ ตัวนี้ก็ฟรีค่าเดินทางช่าง ฟรีค่ารถช่างครับผม ฟรีค่าแรงนะครับผม แล้วก็ยังได้ส่วนลดอะไหล่นะครับ ถึง 15% นะครับ แบบนี้ไม่คุ้มก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว กับเจ้า L5228 ถ้าลูกค้าซื้อจะได้บริการหลังการขายตามนี้เลยนะครับ เลือก L5228 คันนี้คุ้มแน่นอนครับ เลือกคูโบต้าให้เซลเบียร์ดูแล รับรองอุ่นใจทุกขั้นตอนครับ แล้วเจอกันครับคูโบต้าเจริญชัย อุบลราชธานี กับเซลเบียร์คูโบต้า สวัสดีครับ